ประกาศรับรางวัลจะเอื้อนหลายรอบ
กินน้ำกินขนมเสร็จแล้วก็นั่งรอที่จุดพักรอนะครับ
ยิงแบบรัวเนี่ยดูพวกภาพสวยครับ
อืม
โอ้เหมยเหมาะเหมยกำลังเหมาะเลยครับเนาะ
อะไร
ครับ ถ้ามีปอเทืองสองข้างนี่นะครับ
สี่สิบครับนี่
ครับ
เนี่ย
สี่สิบ
เนาะ
อ
ตรงเลยครับสี่สิบ
ืม
วาง block shot ไว้เนาะเพราะมันถึงพื้นที่พื้นที่ที่เราจัดเซตสร้างได้อยู่แล้วเนาะ
ตรง เล ยสุดยอดมากครับ โอ้อันฟันลัน
ครับ
แล้วก็เอารถไปไว้เป็นโซนเป็นโซนที่มันมันต้องติดมุมกล้อง
ยังจีแล้วอย่างน้องเดินกันมาลุ่มๆนะเลย
อื
<laughs> อย่างน้อยมันงามเลยสนามในเวียงกับนักอยู่นะครับ
มครับ ครับ นี่ครับ
มันเป็นสนามที่มีเสน่ห์มันมีถนน
โอ้วันนี้ผมว่าเดี๋ยวสักครู่นี่ท่านได้ภาพสวยๆจากพระอาทิตย์นะครับ
เอ อ ครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่จุดเส้นชัยแล้วหลังจากที่เมื่อกี้เราไปดักที่กิโลเมตรที่สิบนะครับ
แสงออกมาพร้อมกับ หมอก จะสวยมากนะวันนี้
อ่า หันช่างภาพมาดักถ่ายรูปให้นักวิ่งหลายจุดหลายมุมวิวสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ไม่ได้เอากล้องมาด้วยนะวันนี้ โย
โอ้นี่ฮะ นี่คำแนะนำนี่ครับ โอ้สุดยอด
บอลลันมาแล้วขอเสียงปรบมือให้บอลลันด้วยนะครับ
อืมภาพงามขนาดครับ เสื้อก็งามวิวก็งาม
อัน ฟันลันนี่เดินไปกินอันข้าวมันไก่มามันก็ข้าวต้มนะ
นี่ถ้า
ปีกา
มีข้อแนะนำในเรื่องของการภูมิปรับภูมิทัศน์ในการวิ่งเมื่อกี้
อย่างคิดมานี่นะ น่าจะลำเนาะ
ถ้ามีอย่าง
ครับ
อ่าเรามีอาหารเครื่องดื่ม
เพิ่มเติมจะจะดีขึ้นนี่มั้งครับ
ครับผมประดับ
บริการนะครับ
มีอย่างพอครับ
ประดับดอกให้มันอยู่สองข้างทางเลยครับ
ด้านในเลยนะครับ
ครับ
เวลาเข้ากล้องมันจะดูเป็นธรรมชาติดูมีดอกไม้
อืมครับ
เมืองหนาวครับครับผมครับ
ครับ แต่เรื่องเหมยนี่ลงนี่เหมาะกับแล้วครับเนาะ
เหมยนี่มันมาธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับ โอ้โห นี่ถือว่าครั้งแรกนี่นี่ครับวิว
อ่าท่านหนึ่งอันนี้น่าจะสี่สิบได้
ในเวียงเขาเห็นนี่อยากมาวิ่งแล้วเนาะพอมันอันนี้
ครับ
สี่สิบห้าสิบน่าจะ
กำลังจัดครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับ ครั้งแรก
สี่สิบตรงเลยครับถ้าเกินห้าสิบออกขวานะครับ
นี่ครับโอ้โหนี่ปอเทืองถ้ามันมีสองข้างยังตีช่างภาพเพิ่นว่านะครับเนาะ เอ่อพี่ชื่ออย่างไรครับ
สี่สิบเดินตรงไปเลยครับวิ่งตรงไป
ขนมโฟโต้ครับ
ฮะ
ขนมโฟโต้
เลย
อ๋อ นี่ครับ โอ้วิวต้นนี้สวยงามมากครับ มีปอเทืองอยู่
มานะครับ
แล้วก็นักวิ่งถ้ามีการจัดโซน
ท่านหนึ่ง มาเลย
เบียดซ้ายไว้เบียดซ้ายไว้
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว สี่สิบวิ่งตรงเลยนะครับ
ซ้ายยาวๆซ้ายยาวๆ
โอ้ยนึกว่าใครเสียกล้องนั่นเองครับโอ้ยคนนี้ ซุปเปอร์กล้องนะครับโอ้ลงสี อะไรทั้งไอ้ลงสีอะไรนะอาร์มพืชผลนะครับ อยู่เชียงม่วนนะครับเสียกล้อง ห้าสิบมาทางนี้นะครับห้าสิบครับออกขวาเลย สี่สิบตรงเลยครับสี่สิบตรงเลย หกสิบครับออกขวาครับอ่ะหกสิบออกขวาเลยครับ หกเก้าตรงครับ
อ่า อันนี้น่าจะเป็นขบวนปิดท้ายนะฮะ
นี่เลยครับมาแล้ว นะครับทั้งท่าน
โอเคขอบคุณครับผมนี่
ห้าสิบขวาเลยนะครับ
โอ้ ผมว่า จะมีภาพสวยๆของนักวิ่งพร้อมกับบรรยากาศเหมยตกของ หนองเล็งทรายเขานี่หลายภาพที่จะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ในการวิ่งมินิมาราธอนครั้งนี้นะฮะและคิดว่าใน
นิดเดียวครับมาแล้ว
ปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยครับถ้าจะ สามารถจัดได้เป็นประจำทุกๆปีนี่จะเยี่ยมมากเลยครับผม
เดินออกขวาเลยนะครับนะ
ก็ ถือว่าบรรยากาศของหนองเล็งทรายเขานี่ฮะ โอ้สวยงามมากครับตอนเจ้า ซึ่งจุดที่ผมไปยืนอยู่เมื่อกี้นะครับตอนที่เป็น กิโลเมตรที่สิบเนี่ย
นี่
เหมยมันเหมือนได้นักขนาดนี้นะเพราะตอนนี้มันจะอยู่เป็นเกาะกลางน้ำรูปหัวใจมันจะล้อมรอบไปด้วยน้ำเพราะฉะนั้น
ให้ใช้เวลามาตรฐาน ช่องขวาไม่ได้
เหมยจะตกงามขนาดครับ
นี้ก็ท่านเดินไปรอบหนึ่งถือว่าถือว่าชมบรรยากาศรอบๆนะครับทั้งท่านท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอ
นี่ฮะ นี่ครับ
บอกว่าไปชมบรรยากาศรอบๆ
นักวิ่งจะวิ่งไป จะมีดอกปอเทือง
ตรงไปเลยครับ
ดอกปอเทืองข้างตางสวยงามครับ แล้วตอนนี้ครับแสง พระอาทิตย์นี่ครับ
ถ้าสองสาม
ดูด้านหลังผมนะฮะโอ้โห
ห้าสิบขึ้นไปออกไปเลย
แสงพระอาทิตย์กำลังจะแทงทะลุ
ตรงเลยครับตรงเลยครับตรงเลยวิ่งตรงเลย
เหมยแล้วก็เมฆขึ้นมาสวยงามมากครับ
ตรงมาเลยนะครับตรงมาเลยสองสามสี่ครับ
นี่บรรยากาศครับโอ้สุดยอด
ห้าสิบออกขวาเลยนะครับห้าสิบออกขวาเลยครับ
ออกขวาเลยครับ
ช่องขวาเลยสุดยอดมากครับ มาเลยครับ ห้าสิบออกหกสิบออกขวาเลยครับอ่า
ขวาเลยครับ
โอ้สุดยอดมากครับคนเราเดินมาเบอร์หน่อย
โอ้มาแล้วครับหกสิบรายที่สองนะครับ
โอ้สุดยอดมากครับ หกสิบที่สองสี่สิบสี่สิบของนู้นครับสี่สิบสี่สิบนะครับ
ตรงเลยครับมาแล้วครับ สี่สิบตรงครับมาแล้วตรงครับโอ้เวลาเสียนะครับรอบนี้ นี่ไปมาราธอนมาแล้วนะครับ
สุดยอดจริงๆครับแต่ละท่านนี่ก็คือ โอ้โห
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไหวไหวไหวอีกนิดเดียวนิดเดียว
<laughs>
ห้าสิบออกขวาเลยนะครับ ห้าสิบออกขวาเลยพี่ออกขวาไปเลย อีกนิดเดียวที่สามที่สาม
ครับ ยินดีครับสุดยอดมากผู้หญิงห้าสิบนะครับมาแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับติดตามชมภาพนะครับตั้งแต่เช้ามานะครับมีหลายเพจเลยที่ทั้งภาพแล้วแล้วก็ทั้งวิดีโอทั้งไลฟ์สดนะครับก็จะมี พะเยาโพสนะครับพะเยาบ้านฉันนะครับแล้วก็สวทพะเยา นะครับก็ไปไลฟ์ไปแชร์ด้วยนะครับ เก็บรายงานตั้งแต่เช้านะครับจนถึงตอนนี้ก็ยัง บรรยากาศของงานอยู่นะครับก็อย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับ
ตรงเลยครับตรงเลยครับ
นี่ครับแสงกำลังขึ้นเหมาะเลยครับโอ
ตอนนี้ก็โอ้พระอาทิตย์สวยมากครับตอนนี้กล้องสวยๆนี่ถ่ายน่าจะสวยนะผมขออนุญาตไปก๊อปรูปนะไปลงนะ
้ย พระอาทิตย์
เราไม่ได้ถ่าย
นี่แสงสวยงามมากครับ
เราต้องบอกว่าขออนุญาตก๊อปรูปผมบอกก่อนนะห้ามแจ้งความจับผมนะ ผมจะไปลงที่นี่พะเยา มาอีกแล้วนะครับผู้หญิงมาผู้หญิงนี่คนที่เท่าไหร่ครับ
ผู้หญิงคนที่สามครับ
คนที่สามรุ่นรุ่นห้าสิบขึ้น
รุ่นห้าสิบขึ้นทางขวาเลยครับ
ห้าสิบมาทางนี้นะครับถ้าเกินห้าสิบมาทางนี้เลยครับช่องนี้เลยห้าสิบครับ
ขวาเลยครับ ห้าสิบชิดขวาเลยครับ
ห้าสิบชิดขวา คนที่สามผู้หญิงนะครับห้าสิบนะครับโอ้สุดยอดมากครับ โอ้โห
ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับอันนี้ก็หลายสนามมาเหมือนกันครับ
ครับ บรรยากาศต่อตอนนี้ผู้หญิงตั้งแต่อายุสิบเก้านี่ยังไม่มีใช่ไหมยังไม่มาเลยใช่ไหมมีแต่
ยังยังไม่มาเลยครับ
ยังไม่มาเลยนะมีแต่ห้าสิบขึ้นนะครับตอนนี้ถือว่าแข็งแรงนะผมผมผมนี่อายเลยนะ <laughs> รู้สึกอายตัวเองมากเลยตอนนี้ คือใช้เวลาไปสี่สิบห้าสิบนาทีเองนะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับห้าสิบออกขวาเลยนะครับ
สี่สิบครับถูกต้องครับถูกต้องแล้วครับอาจารย์สี่สิบตอนนี้
เอาสี่สิบแล้วครับ โอ้ขอขอโทษครับขอโทษครับ
ไปเพิ่มอายุเขานะอาจารย์นะ อ่าตอนนี้หนึ่งชั่วโมงกับอีกห้านาทีนะครับหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้านาที
ยังยังเป็นเวลาปกติอยู่นะครับ
ปกติครับคือ
ชั่วโมงห้านาทีเนี่ยนะครับ
สถิติตอนนี้ยังคงที่เหมือนปีที่แล้วนะครับสี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบสามประมาณยี่สิบสามถึงสามสิบวินาทีนะประมาณนี้
อยู่ที่เพจเจ็ดเพจแปดนะครับ
ครับ
ตรงเลยครับท่านครับตรงเลยครับยังมีรางวัลอยู่ครับตรงเลยครับ
ครับสุดยอดมากครับ มาแล้วดูว่าใครจะมาอีกสำหรับผู้หญิงนะครับตอนนี้ มาแล้วนะครับอีกท่านหนึ่ง
ยี่สิบสามสิบสี่สิบตรงไปเลยนะครับ ถ้าห้าสิบขยับไปเลนขวานะครับ
ห้าสิบขวามือครับท่านครับอ่าครับผมห้าสิบขวามือเลยครับ
ขยับเลนขวานะครับ
ไกลนิดนึงครับเข้าไปเลย
ห้าสิบขยับไปเลนขวาเลยนะครับ
ห้าสิบอยู่ขวามือนะครับห้าสิบขวามือนะครับ ผู้หญิงห้าสิบคนที่
คนที่สี่แล้วครับ
คนที่สี่แล้วนะครับสุดยอดมากครับโอ้โห อ่าเข้ามาเลยครับ
วันลันทางหลังก็เริ่มมาแล้วครับ
ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะครับลุงพักนะครับ ค่อยๆเดินนะฮะ
น่าจะเป็นแฟนซีนะครับทางหลังนี่ครับ
อ่านี่น่าจะใช่ครับอันนี้แวะไปกินข้าวต้มที่ไหนมากันเหรอครับปันลัน
ยี่สิบสามสิบตรงไปเลยนะครับห้าสิบออกขวานะครับห้าสิบออกขวาไปครับ
สามสิบเข้าซ้ายออกซ้ายเลยครับเอาซ้ายเลย ห้าสิบฝั่งนี้เลยครับ
ห้าสิบออกขวาไปนะครับ น่าจะทางห้าสิบนะครับออกขวาเลยนะครับ ถ้ายี่สิบสามสิบตรงไปครับสามสิบสี่สิบ
โอ้ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นี่ห้าสิบมานี่ใช้เวลานี่ปกติเลยนะฮะ
ปกติเลยครับ
คือผมอายอ่ะอันนี้เท่าไหร่
เอาเนี้ยเท่าไหร่ดีครับโอ้โห
อ่ะ อันนี้นะอันนี้ฝั่งนี้นะครับอันนี้
ตรงเลยครับตรงเลยครับ
คือดูหน้าตาแล้วไม่ไม่น่าจะเกินห้าสิบครับ
จะบอกห้าสิบเดี๋ยวก็โกรธ
เออเดี๋ยวโกรธฮะ
ตรงเลยครับ
รอบหน้าไม่มาแล้ว ยิ้มได้สบายครับวิ่งสบายมาก
ไปสบายอยู่ครับเนี่ยครับห้าสิบครับออกขวาเลย
ห้าสิบห้าสิบออกขวานิดนึงครับเอาเลนขวาเลย
ทะลุทะลุห้าสิบออกขวาเลยครับครับ
ห้าสิบออกขวาครับอ่า
ห้าสิบออกขวาครับ
โอ้ อันนี้ถือว่าแบกภาระด้วยนะครับมีกระเป๋าด้วย
ใช่ ใช่ครับ
วิ่งมาด้วยแบกด้วยนะครับ
ต้องไปวิ่งเทรลครับ
ครับ
ห้าสิบออกขวานะครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบตรงมาเลยนะครับ
ห้าสิบออกขวา สี่สิบ
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบตรงมาเลยครับโอ้มาแล้วครับ
นี่นี่จำเอาจำเอาจำเอาระวังครับ
มาแล้วครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
สุดยอดจริงนะครับมีแรง speed ท้ายเนี่ย
ครับ เดี๋ยว fun run ทำไมมีกับข้าวมาด้วยครับ ไปแวะซื้อที่ไหนมาฮะ
โอ้ตะวันกำลังงามนะครับตอนนี้ โอ้สุดยอดครับสวยครับ
พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว มาแล้วนะครับตรงมาเลย สิบเก้านะครับ สิบเก้า ก็ชายตรงไปเลยครับเข้าไปเลยครับไปในด้านในเลยครับ เดี๋ยวใครที่ได้รางวัลนะครับอยู่ใกล้ๆพักผ่อนที่ใกล้ๆเวทีนะครับเพราะเราจะมอบรางวัลนั้นด้วยนะครับ วันนี้ประกาศจะได้ ไวขึ้นนะครับในการมอบรางวัล วันนี้ถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับหลายๆท่านเลย
ห้าสิบออกขวาเลยนะครับถ้าห้าสิบออกขวาเลยนะครับ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบตรงไปครับ โอ้จะบอกห้าสิบก็จะโกรธอีกแล้วครับวิ่งตรงไปเลยครับ
มาแล้วครับยี่สิบ
ยี่สิบ
สุดยอดมากครับ นี่อนาคตในอีกหน่อยนี่ไม่เกินชั่วโมง
ใช่ครับ
ครับดูสภาพ
โตเกียวมาแล้วครับ
โอ้ฮะ โอ้โตเกียวมาแล้ว
เป็นลีกที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ห้าสิบออกขวาแล้ว
ห้าสิบมาทางนี้ครับหกสิบทางนี้เลยครับห้าหกสิบมาทางนี้เลยครับอ่าสุดยอดเลยครับมาเลย
หกสิบออกขวาเลยครับ
สิบครับเชิญเลยครับฝั่งนี้เลยครับหกสิบมาทางนี้เลยหกสิบครับมาเลยห้าสิบขึ้นมาเลย
คุยกันมานะครับเนี่ย ห้าสิบหกสิบออกขวาเลยนะครับ ยี่สิบสามสิบ
โอ้โห โอ้น้องชายเขาคนนี้น้องบอย มาวิ่งเขาไม่ใจตรงนี้เนี่ย
ห้าสิบหกสิบออกขวาเลยครับโอ้โหสุดยอด
สิบครับมาเลย